อย่างที่ว่าป้าก็วิเคราะห์เลยว่านะถ้าป้าจำลองเนี่ยนะคะเขาเข้าไปในจุดนั้นได้เนี่ยนะคะถือว่าเขาเก่งเขาเป็นผู้หญิงที่กล้าเขาเป็นคนตรงไงคะทำไมเขาจึงรู้ความลับทำไมจำเลยไม่กล้าออกมาฟาดยายจำลอง มาคนที่มาฟาดยายจำลองนั่นคือพวกที่นะคะเป็นสายลับด้วยกันเห็นไหมคะเห็นยายจำลองพูดไปเมื่อเช้าว่ามึงกับเบิงเลิศไอ้พวกมึงหางมึงกับพอ <laughs> นะป้าก็พูดหลังไมค์กับยายแล้วว่าเออยายอย่าไปเอ่ยชื่อใครนะที่ป้าบอกยายไปเนี่ยนะคะยายให้ระมัดระวังเพราะว่ามันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าป้าก็ยังไม่ได้ไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่มาพูดนะคะแต่จริงแล้วมันก็นะคะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เชื่อฟังนะเชื่อความจริงนะคะพี่น้องเพราะว่าคนนี้เขาหวังผลประโยชน์อะไรหรือไม่นะคะที่เขานำนะคะหลักฐานอะไรมาให้ป้าเนี่ยนะคะคุยกับป้าเปิดใจเนี่ยป้าก็ยอมรับเลยว่าป้าจะไม่เปิดเผยนามของเขาใช่ไหมคะป้าก็พูดเดี๋ยวแล้วว่าป้าก็จะรอให้มันออกมาทีละตัวใช่ไหมแล้วป้าก็จะคิดนะคะตอนแรกอ่านี่แหละค่ะป้าพูดให้ฟังในเรื่องจุดนี้เองไหมเราต้องชื่นชมว่าป้าจำลองเนี่ยเป็นคนที่เก่งและเป็นคนที่กล้ากล้าเสี่ยงกล้าลุยแกเป็นคนที่นะแบบว่ารับมุกได้ดีนะเป็นสายลับก็จริงนะคะไม่จริงก็ตามเราวิเคราะห์แกก็ยังแอบแฝงอยู่กับนะคะพวกจำเลยได้นานเพราะอะไรแกอยากจะรู้ความลับว่าจำเลยอ่ะไปทำอะไรมานะคะไปอยู่จุดไหนทำอะไรหลักฐานยายจำลองเนี่ยถือไว้เยอะนะคะถือว่าตั้งแต่เริ่มแรกยายจำลองเนี่ยนะคะหลงรักสหายอยากจะช่วยเหลือเต็มที่คือคิดว่าเข้าข้างเต็มที่แล้วว่ายังไงก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับพี่น้องอ่าหัวใจรัวๆมาค่ะคือว่ายายจำลองคิดว่านะคะอ่าความวิเคราะห์ของป้าแกบอกว่าอย่างน้อยกูจะไปหาความจริงเพื่อให้หูตาสว่างเพราะยายจำลองเป็นคนสายตรงแกเป็นคนตรงนะทีนี้แกก็นะฮะเข้าไปอยู่ในแอบแฝงได้ประมาณปีสองปีใช่ไหมคะถึงก็ความรู้สึกของแกเนี่ยแกก็พยายามเก็บไว้นะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะไม่ว่าจำเลยไปทางไหนอ่านะคะอีเถิกไปทำอะไรเขาก็เห็นความรักในจุดนี้เห็นไหมคะทำไมสังเกตดูดินะช่วงนี้บางคนเนี่ยพวกมึงจะมาบอกว่าเฮ้ยยายจำลองเป็นสายลับมึงอย่างงู้นงี้มึงเนรคุณมึงมาด่าเนรคุณนะจำเลยอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เนรคุณหรอกเพราะเขาหาความจริงต่างหาก เป็นกูกูก็ทำ นะคนที่กูรักเนี่ยนะคะกูคนที่กูรักมากๆกูอยากรู้ว่ามันเป็นฆาตกรตัวจริงหรือไม่ กูก็ต้องเข้าไปกูก็ยอมเสียสละเป็นนักสืบใช่ไหมคะอ่าเป็นนักสืบนะกูเพราะกูว่าเอ้ยกูเป็นไปไม่ได้คนที่กูรักอ่ะอย่ามาใส่ความนะฮะแต่พอเขาไปรู้ลวงลับมาแล้วเอ้ยเขาเห็นอะไรมันดูผิดสังเกตมาเยอะหลักฐานมาเยอะและอะไรหลายๆอย่างยิ่งอยู่ไปอยู่มายายจำลองกับมีผลลัพธ์นะคะโดนฟ้องร้องโดนคดี ผลสุดท้ายเป็นยังไงคะนั่นแหละยายจำลองถึงรู้สึกนะคะสะอื้นเฮ้ยทำไมกูมายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ทำไมกูโดนฟ้องเห็นไหมคะ อ่าไม่มีคนช่วยเหลือถ้าเกิดช่วงนั้นมันไม่ประเด็นถ้ายายจำลองเนี่ยนะคะ ไม่รู้ความลับของจำเลยมากกว่านี้น่ะอีเธอมันจะไม่ช่วยเหลือแน่นอนเพราะอะไรมันกลัวยายจำลอง มันกลัวยายจำลองที่จะเปิดปากใช่ไหมคะเพราะยายจำลองเนี่ยเป็นนะฮะสายลับเนี่ยนะคะอยู่ในนั้นมาหลายปีใช่ไหมคะอะไรก็เปิดเผยหมดทุกอย่างนะคะอันนี้เราวิเคราะห์นะว่าว่ายายเนี่ยนะคะจะรับหรือไม่ก็แล้วแต่นะคะเพราะเขาก็ยืนยันว่ายายนี่แหละนะคะเป็นสายลับนะคะเราก็เลยออกมาวิเคราะห์ว่า ยายทำแบบนี้ถูกต้องเราอย่าไปเกลียดเขานะคะนี่ถือว่าเขาเป็นคนที่เสียสละนะคะเพื่อสังคมให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เอฟ ซี ไม่โดนหลอกอีกใช่ไหมคะตั้งแต่ยายจำลองออกมาเนี่ยเห็นไหมศักดิ์ศรีนะคะไอความที่ว่าเป็นจำเลยเนี่ยที่โด่งดังเนี่ยมันเริ่มทรุดลงใช่ไหมคะทุกคนก็เริ่มถอยออกมาตั้งแต่นะฮะกลุ่มวงแหวนรอบนอกออกมากันหมดแล้วใช่ไหมคะล่าสุดก็คือยายจำลองใช่ไหมคะล่าสุดก็คืออะไรจอนนี่ใช่ไหมล่าสุดก็คือใครอ่าวีออสใช่ไหมเออนะคะนั่นน่ะคือคนที่เอาออกมาเห็นไหมแต่ละคนน่ะช่างหลายๆคนคือมันถอยออกมาหมดนั่นคือความจริงมันเปิดเผยใช่ไหมคะว่านั่นคือทุกคนเนี่ยสงสัยจำเลยกับอีเถิกนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่เขาที่สงสัยทำไมเขาถึงถอยออกมาเพราะเขาแต่ละคนเนี่ยโดนคดีติดตัวมากันทุกคนเห็นไหมคะอันนี้ป้ามาวิเคราะห์ให้ดูว่าทำไมยายเนี่ยนะคะยายจำลองถึงได้ถอยออกมาถอยออกมาอย่างสง่างามไม่ได้โดนเขาไล่ นี่คือศักดิ์ศรีของยายนะคะผู้ที่อ่านะคะเดินหน้าต่อสู้มาด้วยตัวเองทำช่องมาด้วยตัวเองนะคะจำเลยก็ไม่เคยดันช่องไม่เคยอะไรเห็นไหมคะอันนี้น่าส่งเสริมยายนะคะเราให้กำลังใจยายแกอายุมากแล้วอ่ะจะให้แกไปทำมาหาแดกอะไรล่ะอ่าอย่างที่สัตว์หมานี่สองตัวเนี่ยนะคะอีปอบผีฟ้าเนี่ยนะคะอ่านะคะอีปอบผีฟ้าสองตัวเนี่ยสามตัวพวกมึงเนี่ยออกมานั่งด่ายายจำลองเนี่ยว่าโอ๊ยวันๆมึงไม่ทำอะไรทำมาหาแดกนะคะอีสัตว์แล้วก็มึงคิดดูสิมึงจับตาดูนะอีปอบผีฟ้าละกันนี่กับตัวหนึ่งละพวกมึงสองสามตัวนี่แหละนะคะอีตัวแสบแล้วสักวันมึงใหญ่หางโผล่แล้วกันนะคะกูจะบอกมึงให้นะฮะอีตัวพวกมึงเนี่ยตัวเลียแข้งเลียขาเลยอ่ะนะฮะตัวสายลับแล้วกูจะบอกมึงให้นะมึงจำเอาไว้มึงอย่ามาด่ายายจำลองอีสัตว์ตัวพวกมึงไม่ทำมาหาแดกอะไรเพื่ออะไรมึงเลียแข้งเลียขาเนี่ยยอมทุกวันเนี่ยรู้ว่าทั้งทั้งที่จำเลยอ่ะนะคะมันเป็นอะไรนะคะมันผิดหรือไม่มึงก็ยังเลียแข้งเลียเพื่อผลประโยชน์ ใช่ไหมครับเพราะมึงไม่มีปัญญาหาแดกไงยายจำลองเขาเดินออกมานี่เพื่อศักดิ์ศรีรู้ผู้หญิงแก่ขนาดนี้น่ะจะหกสิบแล้วเนี่ยแกยังสวยเดินออกมาอย่างสง่างาม แต่พวกมึงยังก้มหน้าก้มตาออกมานั่งด่าเขาแถมว่ายังไงนะคะไม่มีปัญญาหาแดกเหรอนี่คือเขาออกมาทำด้วยตัวเองอีควายเขาไม่ได้ขอทานออนไลน์เขาไม่ได้ไปขอโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงแต่พวกมึงยังนี่นะคะยังมานั่งขอทานอยู่เลยอะ ขอทานอะไรไหมล่ะ มีการออกมาหัวกูเป็นนางลงนางรำกูได้ยินข่าวว่า ไปไปเกาะกระแสยายจำลองไม่ใช่เหรอไปนั่งแดกข้าวอยู่ด้วยกันอีสัตว์ปอบผีฟ้า นะฮะเห็นไหมหน้าหลังหน้ากล้องอย่างหนึ่งหลังกล้องอย่างหนึ่งหลังกล้องนี่หลังสื่อเนี่ยไม่อยากจะคนถ่ายเพราะอะไรพวกมึงจูบปากกันอยู่ใช่ไหมกูถามสิ เอาอีหลีพวกมึงจูบปากกันอยู่มันบอ พอหน้ากล้องปั๊บ เป็นศัตรูกันนะคะโอ้ยมึงอย่ามาถ่ายรูปกูนะกูไม่อนุญาตกูเนี่ยเสียชื่อนางรำอีควาย ลำอย่างพวกมึงน่ะนะคะไอ้ไอ้มันไม่ใช่มืออาชีพเออลำหน้าลำหลังลำก็พร้อมกันจักเอาลำทาลำหยังไอ้งวกงวกของมึงอยู่หันน่ะเป็นกูกูก็ไม่จ้างอีควายนะคะไอ้นี่คือผลประโยชน์พวกมึงเนี่ยดูในการแต่งตัวแต่ละตัวกูสีนั่นแน่กูสีเนี่ยมึงไปดูทีมอื่นสิเขาแต่งตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาลงทุนแต่พวกมึงไม่ลงทุนเลยอีควายอีแก นะฮะตัวแสบมึงเนี่ยโอ้โหยืนเกาะโดดเนี่ยใช่แล้วมันใส่ลายย่าอย่างงุ้นย่าอย่างงี้ย่าอะไรคะย่านอแตกอีสัตว์พวกมึงนี่แหละค่ะตัวแสบนะคะกูสังเกตดูนะ เอฟ ซี ทุกคนตั้งแต่ยายลองออกมาเนี่ย ถ้าพวกมันไม่ใช่สายลับเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยกูถามสิว่าทำไมยายลองออกมาแล้วอ่ะทำไมทุกวันนี้ยังมีคลิปหลุดออกมาให้คนฝ่ายพันธมิตรได้ออกมาคอนเทนต์มึงดูสิมึงสังเกตไหมว่านั่นคือสายลับคนไหนที่อยู่ใกล้ชิด มึงดูเอาไว้ เผลอเผลอมึงรู้ไหมว่ากูว่าอะไรไอสัตว์หมาหมูตอนเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะฮะไอตัวนี่แหละนะสร้างภาพนี่แหละสายลับตัวแดกเลยกูจะบอกให้พวกมึงทุกตัวเลยอ่ากูจะบอกมึงให้ในการที่มึงอย่ามาใส่ร้ายยายจำลองยายจำลองนี่เขาเปิดเผยอย่างสง่างามนะแม้ว่ามึงจะว่าเขาเป็นสายลับหลักเขาไม่ได้เคยหักหลังพวกมึงเลยมึงไม่ได้ให้เขาแดกอีสัตว์ในเมื่อพวกมึงไปอวยไข่ไง สร้างกระแส รู้ว่าคนผิดนะชีวิตเปลี่ยนมึงก็ยังไม่ยอมเปลี่ยน มึงก็ยังหาแดกกับเขาไงนี่คือพวกมึงเนี่ยเป็นคนที่ต่ำซาม นะมึงอย่ามาว่ายายจำลองเลยยายจำลองนี่ออกมายังสง่างามมีศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง เขาทำถูกต้องแล้วที่เขาไปรู้รู้ความลับของพวกมึงว่าจำเลยน่ะมันเป็นคนผิดหรือไม่พอเขาเห็นความผิดเท่านั้นน่ะเขาออกมาทุกคนออกมาเพราะอะไรเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยว อีควายพวกมึงเนี่ยนะจนน่ะนะฮะแถมยังไม่มีข้าวจะจอกหม้อเนี่ยนะฮะเลียเลียจนแม้ได้ข้าวได้รถ มึงเลียไปเถอะสักวันเนี่ยน่ะมึงจะโดนย้อนสอน มึงคอยดูว่ากรรมจะตามสนองพวกมึง ในจุดนี้ออกมานั่งกัดเขาโอ้โหนางรำมีศักดิ์ศรีมึงเป็นดาราเหรืออีควาย นะ อีบ้านนอกหน้ากระดังแหบแบบพวกมึงนี่อีพวกสิบแปดมงกุฎทั้งหลายเนี่ยนะหาแดกกันเนี่ยหัวเท่าหัวงอกด้วยกันเนี่ย อีสัตว์เออเอามันยิงช่องกูอีกแล้วเห็นไหมอ่าหัวใจรัวๆมาค่ะหมุนติ้วเลยอ่ะเห็นไหมพอกูพูดมาปั๊บแม่อีสัตว์นะหมุนติ้วๆแล้วหัวใจรัวๆขึ้นมาอย่าฟังเพลินกับพี่น้องอ่าหลายๆช่องมันกำลังลงเลยตอนเนี้ยอ่าเดี๋ยวมันจะได้มาเข้ามาฟังนี่อ่าหมุนติ้วๆเลยพี่น้องหัวใจรัวๆมา ทำถูกต้องแล้วที่เขาไปรู้รู้ความลับของพวกมึงว่าจำเลยน่ะมันเป็นคนผิดหรือไม่พอเขาเห็นความผิดเท่านั้นน่ะเขาออกมาทุกคนออกมาเพราะอะไรเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยว อีควายพวกมึงเนี่ยนะจนน่ะนะฮะแถมยังไม่มีข้าวจะจอกหม้อเนี่ยนะฮะเลียเลียจนแม้ได้ข้าวได้รถ มึงเลียไปเถอะสักวันเนี่ยน่ะมึงจะโดนย้อนสอน มึงคอยดูว่ากรรมจะตามสนองพวกมึง ในจุดนี้ออกมานั่งกัดเขาโอ้โหนางรำมีศักดิ์ศรีมึงเป็นดาราหรืออีควาย นะอีบ้านนอกหน้าก็ดังแหบๆพวกมึงนี่อีพวกสิบแปดมงกุฎทั้งหลายเนี่ยนะหาแดกกันเนี่ยหัวเท่าหัวงอกด้วยกันเนี่ย อีสัตว์ เออเอามันยิงช่องกูอีกแล้วเห็นไหมเมียนจะแดกแกแล้วว่าสั่นมึงมาเบิงเด้อมึงดูกับเขากูเหลือในแต่ละมือนะหมูหมาป่าไก่กูยังหันน่ะน้องไก่กูแดกมึงคิดดูสิกูใช้เงินฟุ่มเฟือยผัวกูก็ยังรับกูได้นะคะกูประหยัดกูขี้เหนียวผัวกูขี้เหนียวผัวกูก็ซื้อให้แดกอ่ากูสั่งอะไรผัวจ้าอย่าลืมไปเอารถกูไปเช็คด้วยนะรถกูนะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เออจ้าจ้าเออไปนั่งเฮ็ดนั่นเออผัวจ้าทำอะไรนะเออซื้ออะไรไปอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตโทรมาหากูเด้อเออเนี่ยจ้าเพิ่นสิเอาหยังมึงซื้อบักแตงเอาเด้อเด้อเออนะฮะบักเขือเหย้าบ่มีบ่มีหยังดอกมึงเอามาหยังบักเขือเหย้าเอามึงเอาตัวของมักกูแม่ <laughs> อีเหลกูดอกละไทยเออนะสั่งผมจะบอกแค่รถเอาบ่บ่บ่แค่รถมันแข็งกูบ่มักเออกันบักเขือเหย้ามันมีปั๊บบ่ให้กูโลดเออนะคะมึงอย่าลืมซื้อถุงยางกูน้ำเด้อว่าซั่นเด้เออมึงเฮ็ดหยังเอากูจะเอาสดๆกูจะเอาอันน่ะใส่ยัดเข้าไปทั้งบักเขือเหย้าน่ะมันบ่ได้มันคันเออนะคะคันห้อยแล้วมันอยู่ตรงไหนแต่ตัว <laughs> เห็นบ่สิบแปดบวกกูมาเลยเห็นบ่บ่ต้องเครียด <laughs> นี่ละ เอฟ ซี เออของแท้กับของแท้เออแม่นบ่กูดอกละไทย <laughs> เฮ้ยเออบัดนี้คุณผัวตัวมาบักเขือยาวของเธอไม่มีเลยมาสั่นเออโกเช็ดได้ไหมมาสั่นเออยังอันน่ะเขาเลื่อนนั่นน่ะบักบวบเหย้าแม่ของกันน่ะโอ้ยมันใหญ่โพดคุณผัว หีกูบ่ใหญ่ปานนั้น <laughs> โอ้ยขนาดนิ้วกูยังเข้าบ่ได้แม่มึงจะเรียนอีกต่างหากนะอีกอย่างหนึ่งโอ้ยบ่ได้ดอกบอกผัวบ่นะ <laughs> เออนะคะเออบ่มุกสิบแปดบวกกูมาเสริม <laughs> นี่ของแท้เออนะคะเออพระอาจารย์เออฟังแล้วรู้จักนั่นเด้อพระอาจารย์ก็ได้ <laughs> เออนั่งรับเด้อสิบแปดบวกเออนะคะขอบคุณหลายๆพี่น้องอ่ะมามาเข้าต่อพี่น้อง อ่ากับเสียงหมอเราะ <laughs> อ่าขอบคุณมากมายค่ะ ในเมื่อนายยายจำลองนะก็เลยมาบอกว่าเฮ้ยในเมื่อกูนะฮะไปนั่งกินส้มตำด้วยกันเนี่ยปูกูก็ไปจับมาซัวสิได้ตั้งตัวมึงไม่ให้กูถ่ายเนี่ยกูบ่ให้มึงกินแล้วปูกูว่าสั่น <laughs> ยายร่องก็ได้โอ้ยยายร่องกันกัดนักกับพี่น้องอ่ะทันเขาค่ะทันเขาซะเออแม่แล้วกูเห็นกูไปเบิ้งเบิ้งเถ่านะไปเบิ้งย่ายแม่มันไปหาเก็บปูมาโอ้ยปูน้อยๆหาเก็บยากเลยค่ะตามริมคลองส่วนสิมาได้พี่น้องไอ้ซุ่มซุ่มน่ะนั่งขาแดกนั่นน่ะแดกปั๊บก็จะมากัดเขารถเนาะอีเหลสูน่ะเออนะคะซุ่มซิ่งหมามาเกิดเนี่ยบอกว่าอย่ามาถ่ายกูนะมาถ่ายทำไมนะเหตุผลเพราะอะไรกูเป็นนางรำพะนะพวกซุ่มปอบผีฟ้าเบื้องหน้ามึงในอายะแน่อ่าหน้าหน้ากล้องหลังกล้องเป็นยังไงโอ้ยอีห่ามึงมึงไปเบิ่งหมาขี่เลื่อนเด้อนะคะมันยังดูดีกว่าพวกมึงจังเยอะเออนะคะมึงก็ต้องยอมรับความจริงเออนะคะเอามาเปิดเผยมึงไม่ใช่ดารา ไม่มีใครเขาไปนั่นมึงหรอกหรือมึงจะทำเป็นคอนเทนต์มานั่งด่ายายจำลองกูถามมึงเนี่ยเออนู่นแม่ดาราพ่อพระเอกนู่นน่ะเออตัวจริงเสียงจริงสูน่ะนะแค่น่ะหางอึงของเขาอ่าปลายตีนเขายุ่งสิทำเป็นแบบโอ้ยกูนี่คนดังนะดังคนพ่อคนแม่มึงเลยไอสัตว์ใครให้ราคามึงเออนะคะเอออีซุ่มสัมภเวสีทั้งหลายดิเรียกคุ้ยเรียกหำนะจำเลยนี่ถนัดเลยเนาะสูเนี่ยเออนะคะเออนะคะ อีปูนาเนามันหายากแน่เนี่ยมันมันมาตีเออนั่นแหละค่ะกูยังอยากกินเลยกูเห็นไปก็เป็นยายสั่งกะกากินดิตัวน้อสะดอกเออนะคะเป็นตาแซ่บนี่ยังนี่คนตัวน้อยๆนะคะพี่น้องเห็นเขาเขาเดินไปจับยางไปมาสั่นงับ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 ยางไปมาสั่นเขาจีบใส่ปากว้ายขนลุกนะคะพี่น้องเอ็นบอเมื่อวานกูยังเสียวเลยกูกินเนื้อดิบเมื่อวานเนี่ยนะคะเขาเรียกอะไรกาปูโชหรืออะไรเนี่ยกูก็เรียกว่าถือเราพี่น้องเด้อนะคะนั่นแหละครับป้าก็ใส่ซอสใส่ผักกินเข้าไปโอ้ยโอ้ยหากินหวยกูกัดฟันกินเอามาสั่นฟันแหงก็ยิ่งไม่ดีไม่นึกอยากกินข้าวเลยเมื่อวานนะฮะป้าก็เลยกิน เนื้อดิบบางๆอ่ะนะฮะที่เราใส่ซอสของอาหารฝรั่งอาหารว่างป้าก็เลยกินก่อนที่ขึ้นไลฟ์สดเมื่อวานเนี่ยโอ้ยกูย่านพยาธิมันบัดแย่งกูกินสะดอกเออนะคะ <laughs> เห็นไหมคะไอ้จุดนี้นะคะป้าก็เลยออกมาบอกว่านี่คือเป็นประเด็นในการที่ออกมาว่ายายจำลองเป็นการบอกว่าอย่ามานะคะอ่ามีการมาถ่ายทำอ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดถ่ายทำมันบอกว่ามึงก็ขออนุญาตนะไม่ใช่เหรอพวกมึงก็อยู่ในรวมกลุ่มเดียวกันเต็มใจแดกด้วยกันมึงจะไปฟ้องอะไรเขาใช่ไหมคะออกมานั่งด่าเขาบอกว่าผิดนะไม่มีอันนั้นให้ไปลบคลิปนะไอ้สัตว์ นะมึงไม่ใช่คนดังอีควาย นะไอ้พวกมึงแค่เป็นอันน่ะไอ้พวกปอบผีฟ้าอยู่นะหางแถวเขาไม่ได้ให้ราคามึงเลยคนที่เปรียบเทียบดังนะยายจำลองเนี่ยดังในโซเชียล ดังมากกว่าคนอื่นเขาอีกเออสร้อยจูฝรั่งเออ <laughs> แหมเข้าใจเรียกเออแม่นนะครับพี่น้อง <laughs> สร้อยจูฝรั่งนั่นแหละกินครั้งแรก มันหนาด้วยนะพี่น้อง <laughs> เออนะเข้าใจเออสร้อยจูฝรั่ง <laughs> เออนะคะนี่แหละค่ะป้าถึงบอกว่า ในจุดนี้นะคะเปรียบเทียบนะไอ้พวกสัตว์หมานะไอ้ปอบผีฟ้าพวกนี้นะคะนะมึงดังมึงหาแดกเนี่ยในคดีนี้นะคะหาคดีคนตายมามึงมากัดกันหาเหี้ยอะไรนะเห็นไหมฝ่ายตรงนู้นเนี่ยตรงข้ามนะแม่ดาราเนี่ยมึงไม่กล้าไปกัดเห็นไหมคะไม่กล้าไปกัดเขามากัดอะไรกับแม่ยายจำลอง พวกมึงหมั่นไส้เพราะอะไรยายจำลองออกมาเนี่ยนะคะยังมียอดวิวอ่ะยังมีคนติดตามยังมีคนให้กำลังใจ เห็นไหมคะยังมีไลฟ์สดเนี่ยแกขยันทำเพราะแกมีอายุแล้วมึงจะให้เขาไปนั่งแหกหีขายหีหรือไงไอสัตว์พวกมึงไปทำก่อนสิอีควายพวกมึงสองย่าลูกอะไรพวกมึงเนี่ยตระกูลลูกหลานมึงด้วยเนี่ยเอาไปด้วยนั่งขายหีน่ะไอ้ซุ่มขี้เราสีเมาทั้งหลายเนี่ยน่ะเออไปลองมึงขายก่อนแล้วค่อยมาไว้ยายลองอ่ะยายลองแล้วเขามีศักดิ์ศรีไม่บอกว่ายายลองนี่ไปนอนกับผู้ชายมึงมีหลักฐานไหมไอสัตว์ มีหลักฐานอะไรถ้าไม่มีแล้วพูดสุ่มสี่สุ่มห้าอีควายเออนี่ไงฮะนี่แหละยายลองนะเดี๋ยวจะเล่นมึงคืน ไม่มีหลักฐานมึงรู้ไหมวันนี้กูที่กูเจอเนี่ยเพราะมึงโดนไอ้หมูตอดิเซียม ไอ้สัตว์หมานี่หาบริวาร นะไอ้ทองปลอมเนี่ยไอ้บักขี้คุกเมื่อวานนี่ อะอย่าเรียกมันได้สัตว์หมาไอ้ขี้คุกนะ เห็นไหมมันด้วยกลุ่มเดียวกันแก๊งเดียวกันกับไอ้สองแปดแปดไอ้สัตว์หมาหน้าม่าไม่อาย เห็นไหมว่าคนอื่นปั๊บโอ้โหไปสอนคนอื่นเขาไป